โยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกๆคน
It's a bit quiet.
กันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมในเกม
I got blood on my
Left 4 Dead 2 กันอีกแล้วนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมอะไรคงไม่ต้องให้ผมพูดนะครับผมหยิบปืนแล้วเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ <laughs> ก็เกมนี้นะครับก็คือเกมที่ผมเล่นไปเมื่อกี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้นะครับนะไปกันเถอะแล้วผมพูดเลยนะครับมาเอามาเล่นกันดีกว่า เกือบลืมไปแล้วนะครับว่ามีเกมนี้นะก็ช่วงนี้ผมไม่รู้จะ เล่นเกมอะไรแล้วนะครับเล่นเกมซ้ำโกคุณผู้ชมจะเบื่อเอานะครับก็เลยมาเล่นเกม เก่าเล่าใหม่กันดีกว่านะนั่นคือ Left 4 Dead กันนั่นเองครับ ป่ะ ข้อนี้เป็น mod ที่ผมลงมาใหม่นะครับสำหรับ mod ที่เราแล้วมาที่ลงไปในมันหายนะครับก็อันนี้ก็พยายามแบบ ลงกลับมาเท่าที่มีนะ <laughs> ซอมบี้ก็ยังคงเป็น Minecraft เหมือนเดิม <laughs>
Reloading.
บอกได้ยินเสียง Boomer นะครับ เกมเก่าเล่าใหม่เลยเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับ Left 4 Dead ตั้งแต่ คลิปที่ปล่อยไปตอนนั้น 4-3 ที่ปีเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลยนะครับ ยิงเข้าไปยิงซอมบี้เข้าไป เล่นไม่เก่งไงก็ขออภัยด้วยนะก็อันนี้เล่น เล่นในเรื่องให้จบนะครับ เอาโดนอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมโดนอ้วก Boomer นะ ครับพวกเจ้าตัวอ้วนเมื่อกี้จะทำให้ซอมบี้ในละแวกนะครับมาสนใจเรานะ เพราะผมก็ไม่รู้กันเพราะอะไร
Reloading. Through here. Grabbing the pistol.
ต้องลงชั้นล่างนี้หรือเปล่า สโมกอ๋อ
Reloading.
ครับ
Pills here. A little pick me up.
ต้องลงข้างล่างเนี่ย ไป
Reloading.
เห็น Smoker นะครับโอเคเพื่อนฆ่าละไม่ใช่เพื่อนนะครับวันนี้เป็น bot นะครับ อ่าฮะเหมือนกันล่ะ สำหรับเล่นออนไลน์เดี๋ยวผมเล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ขอเล่นเนื้อเรื่องของเกมนี้ให้คุณผู้ชมดูให้จบแล้วกันครับ โอเคเติมกระสุน
Reloading.
ครับอันนี้ต่อนิดนึง ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย โอเค ข้างหน้ามีระเบิดไฟ ยิงเข้าไปครับ จักกี้ โอ้ย เดินฟัง โอ้นานแค่ไหนนะผมก็ พูดติดๆขัดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นเกมคนเดียวนานแล้วนะครับตั้งแต่แบบไปเล่นเกมกับเพื่อนๆมานะก็ไม่ได้เล่นเกมภาคคนเดียวนานจัด <laughs> ก็อาจจะพูดติดๆขัดแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผมคลิปแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคพูดมากไปเยอะแล้วไป ดูเนื้อเรื่องกันเลย มา เหมือนเราต้องขึ้นข้างบนนี้นะครับผม โอ้โห มีความน่ากลัวไม่ได้ขึ้นข้างบนนี่ไปทางนู้นนะครับ เหมือนมีทางไปทางนี้นี่แหละ ล่วงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวน้ำกรดนะครับผม ความอันตรายของเจ๊คนนี้ที่ตายไปก็คือน้ำกรดสีเขียวนะครับถ้าเราไปเหยียบจะสร้าง damage แบบว่าเจ็บมากๆเลยนะครับสร้างความเจ็บมากๆ ผมก็โดนจ็อกกี้จับ จ็อกกี้ตัวนี้ก็คือเวลาเราโดน เขาขึ้นบนบ่าของเรานะครับจะทำให้เราไม่สามารถ บังคับตัวละครของเราได้นะครับทำให้ เราเข้าไปอยู่ในกลางดงซอมบี้นะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก กินมีบั๊กเลยเนี่ย โอ้โห ตัวนี้นะครับห้ามเข้าไปยุ่งเลยนะเป็นไปได้เดินเลี่ยงนะครับผมจะสอนวิธีก็คือเดินผ่านไปเลยห้ามเอาไฟฉายไปส่องเขานะครับ แต่ตอนนี้บอททำการ ไปปลุกเธอคนนี้ขึ้นมานะครับ วางเงินเข้าไปบอทนะ <laughs> ส่วนตัวเมื่อกี้เป็น Charger นะครับเป็น กลึงของแท้งนะครับทุกคนน่าจะรู้จักนะแท้งเพราะว่าเกมนี้ก็โอ้โหนานมากนะคือใครไม่รู้จักแท้งนี่ก็คือ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือคุณยังไม่เล่นเกมนี้มานะครับก็นั่นแหละ เป็นกึ่งของแท้งนะครับเขาก็จะพุ่งตัวมาทางเรานะครับแล้วก็ชนเราเข้ามุมสักมุมนึงแล้วก็ให้ซอมบี้ลุมนะครับ ลูกหมด โอเคครับตอนนี้คือเหมือนผมไปยิง สัญญาณการขโมยเข้าให้แล้วเราต้องรีบวิ่งไปปิดนะครับ ตามสัญลักษณ์มือ ไม่งั้นได้เป็นบุฟเฟ่ให้ซอมบี้กินแน่นอน โอเคครับรีบไป ไม่ได้หรอกครับ จะกินบั๊กเลยเนี่ยอะไรอยู่นี่ กินโจ๊กเกอร์นะผมเล่นบั๊กเขาให้แล้ว Charger วิ่งมาแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งขนลุก
Lighten it up.
ยิงไม่ทัน เติมกระสุนเข้าไปโอ้ยมาเยอะจัง เอาข้างมาเยอะนะครับ ยิงอยู่นานนี้เป็นบุฟเฟ่ผมบอกเลย <laughs> เห็นไหมครับ โอเค เติมลูกชานิดนึง โอเคมาปิด ไปทางนี้ ลงข้างล่าง ลงไหมโอเคลง
Adrenaline shot here. Reloading.
เรียบร้อยครับส่วนตัวนี้ก็คือ Hunter นะครับผม เขาจะทำการคร่อมบนตัวเรานะแล้วก็เอาเล็บแหลมๆของเขาที่อันนี้ครับเนี่ยอันเนี้ย เข้ามาข่วนสร้าง damage ให้กับเรานะสร้างความเสียหายให้กับเรานะครับแล้วก็ถ้ามีซอมบี้เยอะๆตรงนั้นก็ จะโดนซอมบี้กินเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะครับ เขาก็จะเหมือนจ็อกกี้นะ แค่ต่างกันตรงที่ Smoker จะ มาเงียบกว่าจ็อกกี้นิดนึงนะครับ พูดแล้วก็เจอเลยไม่พูดแล้วก็เจอเลยนะครับจัดให้เขาหน่อย เว้ย นั่นนะครับเห็นว่า Charger โอเค นะครับข้างบน
Keep shooting!
โอ้แทงมานะครับ ไหนไหนไหน นี่ครับแทง โอ้
Reload.
ตายครับผม ไป ที่หลบภัยเราอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ โอเค Boomer ตาย นี่ครับ ตายครับผม ไป
Reloading!
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
Everybody inside!
เอ้จบละ
Save ourselves, people.
เอ๊ะเดี๋ยวไปเจอกัน chapter ต่อไปเลยนะครับผม โอเคมา
Check it out!
มีดาบทำอะไรด้วย <laughs> ลูกซอง
Nasty. This apocalypse starting to piss me off.
โอเค แล้วไป
What are we waiting for? Let's go.
เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ โอ้
Okay, so the evac station's abandoned, and we're at the center of a zombie-filled building.
ติดอยู่ ในห้าง
On the bright side, we're all probably gonna die.
โอเคเขาบอกว่า ตัวละครผมพูดเมื่อกี้ว่า
Save us. Any ideas?
Actually, I think thank you, because I've just been
เราอยู่ที่นี่ก็เท่ากับไม่เหมือนอะไรไป ไม่ต่างอะไรไปจากเหมือนคนที่ตายไปแล้ว
I'll drive that thing to New Orleans my damn self.
I'll agree to the idea, but I'm driving.
I actually think you should be the guy that came up with the idea that gets to drive the stock car.
What a fun road trip this'll be.
As soon as these doors open,
รถแต่งก็มา โอเคนะครับก็พูดตามภาษา คน นะถ้าโลกนี้มันยังเหมือนปกติคือเมื่อกี้เขาพูดว่าเหมือนอยากจะไปเที่ยวด้วยรถแต่งสักคันหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วไง <laughs> โอเค หน้าที่ของเราก็คือหาน้ำมัน8ถังนะครับเพื่อมาเติมรถคันสีฟ้าคันนี้ครับ ไปรวบรวมมา
Charger! Bill's here.
รีบทำดีกว่านะครับยิ่งอยู่นานผมว่าน่าจะยิ่งเป็นบุฟเฟ่เหมือนเมื่อกี้แน่นอน ลำบากนะครับผมบอทก็ช่วยอะไรเราไม่ได้
Charger! I got it! They come.
เติมเข้าไปครับ
Reloading!
ดาบสมุไรดาบสมุไรดาบสมุไร ดาบสมุไรครับ โอ้ โยนลงมา
Got it.
ไม่ลงไป
I got a can.
โดน Smoker ดึงอันนี้ รู้สึกว่าจะโยนลงไปไม่ได้เหรอ เอ้าซะงั้น โอ้ยอย่างนี้แย่นะนี่ โหกว่าจะเสร็จ โยนลงไปไม่ได้แล้วคุณทำแอนิเมชันโยนมันทำไมเนี่ย แปลกเว้ย อุ้ยเกือบยิงโดนถังน้ำมัน ถ้ายิงโดนถังน้ำมันก็ต้องมาขนใหม่นะครับ ต้องระวังเลย แทงมา ยิงไม่ถึง โอ้ยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ โอ้มืด เอาเข้าไปสิ โอเคลงแล้ว
I got it. Reload.
ครับ
I got a can.
ถังที่เท่าไหร่เนี่ยถังที่3นะ อยู่นานได้เป็นบุฟเฟ่จริงๆแน่นะ <laughs> รีบไปโอ้ย เยอะกันไปนะ โอเค3ถังแล้ว
Reloading!
ที่4เดี๋ยวผมจะเอา2ถังนั้นลงมานะครับ
Smoke.
เสียง Smoker ต้องระวังตัวแล้วเพราะผมอยู่ห่างจากเพื่อนๆนะครับ
Gotta reload.
อยู่ไหนเนี่ย
Reloading.
ฝั่งนู้นด้านบนโอเค โอเคโดดลงมาละ
Reloading here.
โอ้ย ที่สี่
Got it.
ที่ห้า
Grabbing the assault rifle.
เอาเพื่อนโดนหนึ่งครับ โอ้โดนจ็อกเกอร์อ้ายโดน Smoker เอาแล้ว โหผมโดนนะครับ บอททำอะไรไม่รู้เลยตอนนี้ โอ้ เรียบร้อยผมตาย เริ่มใหม่ไหมนี่ เริ่มใหม่นะครับ เฮ้ย มันอึดอัดตรงนี้ครับผมว่าเล่นกับบอทนะก็ต้องทำใจ
Anybody know who the race car guy is?
เอ๊ะ อย่าพูดเยอะเลยนะ
Best stock car racer of all time.
เล่นกับคนก็ใช่ว่าจะไอ้นี่เหมือนกัน <laughs> เล่นกับคนก็ใช่ว่าจะ
Make the weirdest people.
ไม่รำคาญกันนะเล่นกับคนก็เหมือนกัน
Evac station's abandoned,
I would take a bullet for that man.
and we're at the center of a zombie-filled building.
เห็นปะ
On the bright side, we're all probably
เฮ้ยแทนที่จะได้หนีออกไปจากที่นี่นะครับเมื่อกี้ มันมาตายอีก <laughs> โอเคเข้ามาครบละกดลิฟต์
Cedar's not gonna save us. Any ideas?
Actually, I've been thinking, so I just been thinking Jimmy Gibbs stock cars around here somewhere. We just gotta find it, gas it up, and I'll drive that thing to New Orleans my damn self.
I'll agree to the idea, but I'm driving.
<laughs> Yeah, only if I get killed. Otherwise, you better kill me, because I ain't driving.
What a fun road trip this'll be.
Soon as these doors open, get ready to run.
Let's go, find a gas can.
โอเคปะ รอบนี้ เฮ้ย รอบนี้ไม่รู้จะตายอีกหรือเปล่านะครับถ้าตายก็นั่นแหละ <laughs> คลิปได้ยาวแน่นอนนะครับ จริงๆเลยบอทเนี่ย
Jockey!
จะโดนจ็อกกี้โดนอะไรกันก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ ถ้าผมเป็น player ต้องขนถังน้ำมันมันไม่ใช่หรอก
Jockey! I got a can. Get ready. Hunter. Nick. Reload here.
โดนโอ Boomer กันเข้าให้แล้วนะครับบอท
Hey, give me a hand.
ล่วงเลย
This shit is messed up.
เท3ถังแล้วนะครับ
Hanging there. Thanks, man. I owe you.
เสียง Boomer โห เสียงมาซะน่ากลัว
Reloading!
Got it.
ยืนอยู่นู่น ยิงแย่งไม่ทันนะครับ
I got it.
เอาหู มืออีกเนาะ ต้องดูเหมือนมันตกไปทางนู้นเราต้องโดดจากทางนี้นะ
Reloading!
Reloading. I need a hand.
โอ้ยลงไปไม่ได้อีก
Hang on, baby. I'm not gonna let you fall.
เสียงอะไรดังปึ้งปึ้ง
Here.
แทงหรือเปล่า
That's okay.
Got it.
โอเคครับใช้โดยแทง
Shoot the shit out of that thing!
I got a can.
3โอเค4ถังแล้วนะครับอีก4ถัง มาครบเลยเห็นไหมจะเล่นแบบเมื่อกี้ <laughs> โทษทีเว้ยรอบนี้บอทช่วย <laughs> โอเคมี Smoker ด้านนู้นด้วยนะครับยิงทิ้งก่อน ตัวอันตรายเลยนะครับอย่าให้เขาจับเราได้ โดนบ้างมันนะโอ้ โดนหิน ทรงพลังจริงๆ เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึง โอเค ใครทักเฟซไอ้ใครทัก stream มา <laughs> โอเค เอ้ยโหโดนจนได้นะครับผม นี่นะครับบอกแล้วอย่าให้เขาจับเราได้
I got a can.
โอเคถังที่5 6โอเค6ถังแล้วนะครับอีก2โอเค
Reloading here!
เฮ้ยไม่ใช่ดีก็ครบไปนี่นา4 5 6 7อ๋อถังสุดท้าย ต้องยิงระวังนะครับผมถังน้ำมันพังขนใหม่ เดี๋ยวเรารีบเติมก่อน
Shit, gas, get in the car.
รีบเติมครับรีบเติมรีบเติมไม่ได้ละ
Come on. Come on.
ก่อนที่บอทจะยิงถังทิ้งนะครับ จะสวยเอา
I got a can. Come on. Hey, watch out!
4นะครับผม
Still need 5 more. One more for the gas tank. Just 3 more.
5
Hurry up. Hurry up.
6
Just 2 more. I'm a reload.
I got it.
โอเคถังที่7นะครับผม ท้ายเรารีบขึ้นแล้ว โอ้ยอย่าครับไม่ห้ามบังนะ พยายามถ่วงเวลาให้ผมอยู่นะครับ
Get in the tank.
<laughs> โอเคถัง7
One more can to go. I got the shotgun. Spitter!
หลบสิโอ้โห <laughs> โอเคไปถังสุดท้ายนะครับ ฉีดยาเขาให้ไปเลย ฝั่งนู้นครับ เอาเข็มหนึ่ง โอ้ยฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ แย่ละ มีทางอ้อมไปไหมโอเคทางอ้อมโอเค
Hey, look out!
Careful, smoker.
โอเคครับถังสุดท้ายละ โอเคครับผมล่วงมา ขอระเบิดสักหนึ่งลูก
Pipe bomb out!
โอ้แทงมาอีกแล้ว
Yeah, you look like a fool hanging out. Let me help you up.
หมดแล้วผมไป ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ โอ้ถังน้ำมันหล่นอยู่ตรงนู้น ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> จะช่วยบอทยังไงดี ไม่รู้นะครับเราไปของเราดีกว่า เนาะ ไม่ช่วยนะครับผมนาทีนี้ไม่มีใครช่วยใครละเอาตัวรอดแล้วเหมือนกัน <laughs> ครับผมไปครับผมไปครับผม ไปแล้วโอเค
Let's go. Get to the car.
เราบอทมานะครับผม
Let's go, people. Let's go.
โอเค เย่โอเคครับผมขับรถออกไป อลังการจริงๆ <laughs> ซอมบี้ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เหลือไหมครับเลย โอเคปลดชีวิตออกมาได้แล้วนะครับ ผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Left 4 Dead 2 ที่มีชื่อว่า Dead Center นะครับ ซึ่งตัวเกมยังมี chapter อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ